สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนกันในเรื่องการอ่านและการเขียนบอกเวลาที่มีมหัทภาพและทวิภาพนะคะ มหัทภาพนะคะก็คือมีจุดอยู่หนึ่งจุด และทวิภาพก็คือจะมีจุดอยู่สองจุดนะคะ และจุดประสงค์ของวันนี้นะคะ เด็กๆสามารถอ่านและ เขียนบอกที่มี มหัทภาพหรือทวิภาพได้นั่นเองค่ะ ค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เรามาดูการอ่านเวลา จากนาฬิกาแบบที่ใช้ตัวเลขนะคะ สิบสาม จุดสี่ห้า น ซึ่งเลข สิบสาม ตัวข้างหน้านะคะ มันก็คือการบอก เป็นนาฬิกาและ สี่สิบห้า ก็คือการบอกเป็นนาทีนั่นเองค่ะ ส่วนมหัทภาพหรือทวิภาพนะคะ ที่เป็นจุด หนึ่ง จุดหรือจุดสองจุด เด็กๆสามารถเลือกได้อย่างใดอย่างหนึ่งในการเขียนก็ได้นั่นเองนะคะ ค่ะ เรามาดูนะคะ จากเวลานี้คือเวลา หกนาฬิกาสี่สิบห้านาที ซึ่งเป็นเวลาในตอนเช้า การเขียนแบบมหัทภาพ มันก็คือ หกจุดสี่ห้า น หรือ ศูนย์หกจุดสี่ห้า น ถ้าเป็นทวิภาพ ค่ะ มันก็คือ หกจุดสี่ห้า น หรือ ศูนย์หกจุดสี่ห้า น สังเกตได้ว่ามันไม่มีความแตกต่างอะไรมากนะคะ ก็คือจากจุดหนึ่งจุดก็คือจุดสองจุด แล้วแต่ว่าเด็กๆสาถนัดในการเขียนแบบจุดหนึ่งจุดหรือจุดสองจุดที่เป็นมหัทภาพหรือทวิภาพนั่นเองค่ะ ในการเขียนมหัทภาพหรือทวิภาพขั้นระหว่างนาฬิกาและนาทีนะคะ ต้องมีนอจุดต่อท้ายด้วยนะคะ นอจุดมันก็คือนาฬิกานั่นเองค่ะ ค่ะ เรามาดูนะคะ การอ่านเวลาในข้อหนึ่ง ยี่สิบเอ็ดจุดสามหก น ในการอ่านก็จะอ่านได้ว่า ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบหกนาทีค่ะ และในข้อสองนะคะ ศูนย์เก้า จุดหนึ่งศูนย์ น ก็จะอ่านได้ว่า เก้านาฬิกาสิบนาทีค่ะ และในข้อสามจะอ่านได้ว่ายังไงคะ ค่ะ มันก็คือ สิบเก้านาฬิกากับอีก สิบห้านาทีค่ะ ในข้อสี่นะคะ หนึ่งจุดห้าศูนย์ น ซึ่ง หนึ่งจุดห้าศูนย์ จะเป็นเวลากลางคืนนะคะ มันก็คือ หนึ่งนาฬิกาห้าสิบนาที และถ้าข้อห้าล่ะคะ ยี่สิบสองจุดศูนย์ศูนย์ น มันก็คือ ยี่สิบสองนาฬิกาศูนย์นาทีหรือ ยี่สิบสอง นาฬิกาคะอ่าแน่นอนค่ะ มันก็คือ ยี่สิบสอง นาฬิกานะคะ ถ้าเป็น ศูนย์ศูนย์ น มันไม่มีนาทีนะคะ ก็ให้เด็กๆตอบได้เลยว่า ยี่สิบสอง นาฬิกา แต่ถ้าอย่างเช่นข้อหก จะมีนาทีก็ต้องจะต้องอ่านได้ว่า สิบห้านาฬิกาสองนาทีนั่นเองค่ะ อ่าเด็กๆดูนะคะว่าจากภาพนี้ถ้าเขียนมหัตภาพก็คือจุดหนึ่งจุดจะเขียนได้ว่า อ่า แปดนาฬิกา ยี่สิบห้านาทีหรือ ศูนย์แปดจุดสองห้า น นะคะ ถ้าการบอกเวลาแบบทวิภาพหรือว่าจุดสองจุดนะคะ ก็คือ ศูนย์แปด จุดสองห้า น หรือ แปดจุดสองห้า น สังเกตได้ว่า จะแตกต่างกันเพียงแค่มหัตภาพและทวิภาพ ส่วนเด็กๆจะเขียนศูนย์ไว้ข้างหน้าเลขแปดหรือไม่เขียนก็ได้เหมือนกันค่ะ อ่ะ เรามาดูจากภาพนี้นะคะ ซึ่งเป็นเวลากลางคืน การเขียนมหภาพก็คือ สิบแปดนาฬิกาสี่สิบแปด น หรือ สิบแปดจุดสี่แปด น นะคะ สิบแปดนาฬิกาสี่สิบแปดนาที หรือการเขียนทวิภาพมันก็คือ สิบแปด ทวิภาพก็คือ สองจุด แล้วก็ สี่สิบแปด น ถ้าเป็นการอ่านก็คืออ่านได้ว่า สิบแปดนาฬิกาสี่สิบแปดนาทีนะคะ อ่ะ จากภาพจงคลิกคำตอบที่ถูกต้องจากภาพนี้ ถ้าเป็นเวลากลางวันจะอ่านได้ว่า สิบเจ็ดนาฬิกา อ่า แน่นอนค่ะ สิบเจ็ดนาฬิกายี่สิบนาทีนะคะ ส่วน ห้านาฬิกาจะเป็นเวลากลางคืนนะคะ ไม่ถูกต้องค่ะ อ่ะ ดูข้อถัดไปนะคะ ในข้อสอง จากภาพซึ่งเป็นเวลากลางคืน สังเกตได้ว่าเลขจะเข็มสั้นจะอยู่ระหว่างเลขสี่กับเลขห้า เข็มสั้นยังไม่ชี้ถึงเลขห้า เพราะฉะนั้นกลางคืนมันก็คือ ห้านาฬิกา ถูกไหมคะ ไม่ถูกนะคะ จะเป็น ห้านาฬิกาไม่ได้ เพราะยังไม่ถึงเลขห้า ก็เลยกลายเป็น สี่นาฬิกาห้าสิบนาทีนั่นเองในข้อสามนะคะ จากภาพนี้ซึ่งเป็นเวลากลางวัน จะอ่านได้ว่า เก้านาฬิกาสามสิบนา สามสิบสามนาทีนะคะ อ่า แน่นอนว่าข้อนี้จะมีถูกอยู่สองข้อนั่นเองค่ะ ก็คือ เก้านาฬิกาสามสิบสาม ที่เขียนเป็นทวิภาพหรือ เก้าจุดสามสาม ที่เขียนเป็นมหัภาพนะคะ ข้อสี่ของเรานะคะ จากภาพนี้ซึ่งเป็นเวลากลางคืน เข็มสั้นจะอยู่ระหว่างเลขแปดกับเลขเก้า เข็มสั้นยังไม่ถึงเลขเก้า เพราะฉะนั้นแน่นอนว่ายังไม่ถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาแน่นอนนะคะ และเป็นเวลากลางคืนแน่นอนว่าจะไม่ใช่ เพราะฉะนั้นที่ถูกต้องก็คือ ยี่สิบนาฬิกาสี่สิบสี่นาทีนั่นเองค่ะ ค่ะ และแบบฝึกหัดในวันนี้นะคะ คุณครูจะให้เด็กๆทำในหน้าที่ หกสิบเก้า ถึง เจ็ดสิบเอ็ด นะคะ ค่ะ ในการเขียนมหัพภาพหรือทวิภาค ก็สามารถเลือกได้นะคะว่าจะเขียนเด็กๆถนัดเขียนแบบไหนนะคะ ทวิภาคก็คือจุดหนึ่งจุด เอ้ย มหาภาคก็คือจุดหนึ่งจุด ทวิภาคก็คือการเขียนจุดสองจุด ขั้นระหว่างชั่วโมงกับนาทีค่ะ ถ้าเด็กๆไม่เข้าใจหรือยังไม่ได้คำตอบในแบบฝึกหัดเด็กๆสามารถย้อนกลับไปดูคลิปอีกครั้งได้นะคะ และในวันนี้ครูขอสวัสดีค่ะ